น้องภู ภูครับ เก่งแล้วนี่ บ๊ายบายหน่อยเด็กๆบ๊ายบายหน่อยค่ะ
แม่แม่หาหาแม่ไหนแม่แม่
แม่ถ่ายวิดีโอ
แม่บ๊ายบายแม่บ๊ายบายแม่บ๊ายบายแม่
โอ้ยเก่งแล้วเว้ย โอ้ยเก่งแล้วครับ เล่นน้ำทะเลครั้งแรกครับ กะทิโดนลงไปลึกกว่าเพื่อนเลยไม่กลัวเลย น้องกะทินะ ไม่ยอมให้จับด้วย พี่ปันพี่ปันจ๋า แม่ใจ
ไหมลงไปเรื่อยๆจะ ให้มันให้มันโลกรู้ มันไม่กลัวนะ
ไม่กลัวแล้วเป็นอะไรสำลักเหรอ
ก็ลงไปน้ำ
ประจำประจำคนนี้ประจำ
มันให้มันเถอะมันจะได้กลัวมันเลย
น้ำน้ำตาไหลน้ำตาไหล